คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนรายได้ไม่เยอะ แต่กลับมีเงินเก็บอยู่เสมอ ในขณะที่บางคนรายได้มากกว่า แต่กลับไม่มีเหลือเลยในแต่ละเดือน ความลับไม่ได้อยู่ที่รายได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่เรารู้จักออมอย่างชาญฉลาดแค่ไหน เพราะการออมเงินไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่เป็นพื้นฐานของคนที่จะรวยทุกคน วันนี้รายการจุดประกายความคิด อยากชวนคุณมารู้จักกับ 12 วิธีออมเงินง่ายๆ ได้ผลจริง เทคนิคที่คนอยากรวยทุกคนควรรู้ และเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เตรียมสมุดปากกา หรือใจที่พร้อมเปลี่ยนแปลงไว้ให้ดีนะครับ เพราะบางวิธีอาจเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของคุณไปตลอดชีวิต 1. เก็บเงินจากแบงค์ที่ชอบ ช่วยสร้างกำลังใจในการออมเงิน หนึ่งในเคล็ดลับออมเงินฉบับคนเพิ่งเริ่มทำงาน ที่นำไปใช้ได้จริง ซึ่งวิธีเก็บเงินรายวันแบบนี้เหมาะกับคนยังไม่มีแผนการเงินที่ชัดเจน แต่อยากเก็บเงินอย่างมีความสุขและสนุกกับการได้เห็นเงินเก็บเพิ่มขึ้น เช่น ตั้งกฎการออมเงินด้วยการเก็บแบงค์50 บาท ได้มาเมื่อไหร่ แยกเก็บไว้ รอครบระยะเวลาที่กำหนด ได้เห็นเงินเก็บเพิ่มขึ้นแน่นอน 2. เก็บเงินตามวัน เคล็ดลับการออมเงินดีๆสำหรับคนขี้ลืม เทคนิคเก็บเงินตามวันเป็นทางเลือกที่เหมาะกับคนขี้ลืม ช่วยบังคับให้เก็บเงินตามเป้าหมายได้ง่าย แค่ดูปฏิทินว่าวันที่เท่าไหร่ และเก็บทุกวันให้ได้ตามวันนั้นๆ เช่น วันที่ 10 เก็บเงิน 10 บาท ส่วนวันที่ 11 ก็เก็บ 11 บาท หากมีรายได้มากขึ้นและคิดว่าจำนวนเงินที่เก็บน้อยไป อาจคูณจำนวนเท่าเข้าไปตามกำลังทรัพย์ของตัวเอง 3. เก็บเงินคงที่ หักเงินออมทันทีก่อนใช้จ่าย ใครที่รู้ตัวว่าใช้เงินเก่งและกลัวว่าสิ้นเดือนจะไม่มีเงินเก็บเหลือ ต้องใช้วิธีหักเงินออมทันทีที่ได้รับเงินเดือน ด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีผ่านโทรศัพท์ แล้วค่อยนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้จ่าย โดยสัดส่วนของเงินออมที่หักไว้ก็ขึ้นอยู่กับภาระทางการเงินของแต่ละคน โดยแนะนำให้หักเงินเก็บอย่างน้อย 10%ของรายได้ ฝึกการเก็บเงินโดยหักจากเงินเดือน 10%ให้เป็นนิสัย จะช่วยให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้เยอะอย่างแน่นอน 4. เก็บเงินทอนหยอดกระปุก สูตรเก็บเงินสำหรับคนใช้เงินสด คนที่ใช้เงินสดบ่อยๆ อย่ามองข้ามคุณค่าของเหรียญที่ได้รับจากเงินทอนเด็ดขาด เพราะการค่อยๆ สะสมเงินทอนก็ช่วยให้มีเงินเก็บเป็นก้อนได้เช่นกัน โดยควรหากระปุกออมสินที่แคะยาก จะได้ไม่เผลอหยิบเงินออกมาใช้ก่อนเวลาอันควร 5. ออมก่อนใช้ อยากช็อปเท่าไหร่ เก็บเงินให้ได้เท่านั้น เป็นวิธีออมเงินที่ฉลาดของคนมีเป้าหมายชัดเจน ว่าอยากเก็บเงินเพื่อซื้อของบางอย่าง ซึ่งนำไปสอนลูกหลานให้รู้จักคุณค่าของเงินได้ หลักการคือเวลาที่อยากซื้อของ ควรพยายามเก็บเงินให้ได้เท่ากับมูลค่าของที่อยากได้ แล้วจึงนำเงินเก็บไปใช้ โดยวิธีนี้จะทำให้ภูมิใจที่ได้ใช้ความพยายามเพื่อให้ได้ของที่ต้องการ และดูแลสิ่งของนั้นดีเป็นพิเศษ 6. แอปช่วยออม เก็บเงินง่ายได้ผลเร็วขึ้น วิธีเก็บเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ คือช่องทางช่วยเก็บเงินที่ได้ดอกเบี้ยด้วย และหากติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคาร จะช่วยให้เห็นการเคลื่อนไหวของเงินได้ตลอดเวลา ซึ่งปัจจุบันแอปช่วยออมมีการพัฒนาลูกเล่นให้น่าใช้มากขึ้น โดยมีฟีเจอร์ที่ช่วยสรุปและจัดหมวดหมู่รายรับหรือรายจ่ายได้สะดวก โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำตารางออมเงินด้วยตัวเอง รวมถึงใช้เพื่อวางแผนการใช้จ่าย และเป็นวิธีเก็บเงินแต่ละเดือนที่ได้ผลดี 7. เปิดบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี เทคนิคออมเงินดอกเบี้ยดี การเปิดบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี คือวิธีเก็บเงินของคนที่มีวินัยสูง เพราะการฝากเงินเข้าบัญชีเป็นประจำทุกเดือน จะช่วยให้ได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าการฝากออมทรัพย์ทั่วไป และดอกเบี้ยที่ได้ก็ไม่ต้องเสียภาษีอีกด้วย ซึ่งบัญชีประเภทนี้อาจจะมีระยะเวลาการฝากตั้งแต่ 24 เดือน 36 เดือน หรือ 48 เดือน ที่ยิ่งฝากนานเท่าไหร่ ก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เท่านั้น 8. แยกบัญชีให้เป็นสัดส่วน ลดปัญหาใช้เงินเกินตัว วิธีแบ่งเงินเก็บแยกบัญชีช่วยให้จัดการเงินได้อย่างเป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพ โดยอาจจะเปิดบัญชีแยกกันระหว่างบัญชีค่าใช้จ่าย บัญชีเงินออม และบัญชีการลงทุน ซึ่งจะช่วยให้คุณจัดการเงินแต่ละก้อนได้เป็นระบบ ลดปัญหาการใช้เงินเกินตัว และเป็นเทคนิคการเก็บเงินที่ช่วยเพิ่มโอกาสการออมเงินเพื่ออนาคตด้วย 9. ลงทุนในพันธบัตร เก็บเงินอย่างปลอดภัยและมีความเสี่ยงต่ำ การลงทุนในพันธบัตรเป็นวิธีที่ทำให้มีเงินเก็บเยอะ ปลอดภัยและมีความเสี่ยงต่ำ โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลซึ่งออกโดยกระทรวงการคลัง วิธีนี้จะช่วยให้ได้รับดอกเบี้ยเป็นประจำและได้เงินต้นคืนเมื่อครบกำหนด แต่พันธบัตรมีหลายประเภทให้เลือกลงทุน ควรศึกษารายละเอียดและเลือกพันธบัตรที่มีผลตอบแทนและความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตัวเอง 10. ออมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ฉบับมนุษย์เงินเดือน บางบริษัทจะให้สวัสดิการในรูปแบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแก่พนักงาน ซึ่งกองทุนนี้จะหักเงินออมจากเงินเดือน และยังมีส่วนที่บริษัทสมทบเพิ่มอีกด้วยทำให้การเลือกออมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็นวิธีเก็บเงินที่ยอดเยี่ยม ช่วยให้ได้รับประโยชน์สูงกว่าวิธีเก็บเงินแบบอื่น ๆ และช่วยให้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกด้วย 11. ซื้อประกันชีวิตแบบสะสมทับ ได้ทั้งออมเงินและความคุ้มครองในอนาคต การซื้อประกันชีวิตแบบสะสมทับ เป็นวิธีเก็บเงินที่มีประโยชน์ 2 ต่อ ได้แก่ การสะสมเงินทุนที่จะได้รับคืนเมื่อครบสัญญา และความคุ้มครองในชีวิต ด้วยเหตุนี้ การซื้อประกันชีวิตแบบสะสมทับ จึงเป็นแนวทางการออมเงินที่ช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงิน และช่วยให้มีเงินก้อนเพื่ออนาคต ทั้งนี้ต้องเลือกประกันที่มีเงื่อนไขและผลตอบแทนที่เหมาะกับตัวเองด้วย 12. ซื้อประกันบำนาญบริหารความเสี่ยงพร้อมลดหย่อนภาษี การซื้อประกันบำนาญเป็นวิธีเก็บเงินสำหรับคนที่มองการไกลและอยากเกษียณอย่างมีความสุข เพราะช่วยให้ได้รับเงินบำนาญอย่างสม่ำเสมอหลังเกษียณ และลดความกังวลเรื่องการเงินในอนาคตได้ นอกจากนี้เงินที่จ่ายค่าประกันบำนาญในแต่ละปียังสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วย ซึ่งมนุษย์เงินเดือนรายได้สูงไม่ควรพลาด สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ว่าการออมไม่ใช่เรื่องยาก แต่อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ต่างหาก เพราะทุกบาทที่เก็บวันนี้คืออนาคตที่มั่นคงในวันข้างหน้า เริ่มเล็กๆ แต่เริ่มตอนนี้ ดีกว่าคิดว่าจะเริ่มสักวันหนึ่ง ถ้าคลิปนี้ช่วยจุดประกายให้คนอยากเริ่มออม อยากเริ่มวางแผนชีวิตการเงินของตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจุดประกายความคิด เพื่อไม่พลาดทุกตอนดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งชีวิตและหัวใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะคลิปหน้าเราจะพาคุณไปค้นพบวิธีสร้างรายได้แบบคนคิดเป็น ที่จะทำให้การออมของคุณเติบโตเร็วขึ้นกว่าที่เคย